สวัสดีค่ะ หนิงนะคะ จากเพจต้นกล้วยป่า วันนี้จะพามาชมนะคะ ต้นขนุนป่านะคะ อันนี้คือจะเป็นต้นขนุนป่านะคะ อันนี้จะเก็บลูกให้ดูนะคะ อันนี้คือ ผลของขนุนป่านะคะ จะเป็นแบบนี้ นี่นะคะ อันนี้คือขนุนป่านะคะ อันนี้จะเป็นต้นของเขานะคะ อันนี้คือเขาเริ่มทยอยสุกกันแล้วนะคะ จะสังเกตได้ว่าต้นเขาจะสูงมากนะคะ มีลูกค้าหลายท่านนะคะ ที่สนใจอยากจะชิมลูกนะคะ หนิงก็อยากจะให้ชิมนะคะ แต่ว่าต้นมันสูงมากนะคะ และทีนี้มันมีหลายต้นนะคะ มีแต่ต้นสูงๆทั้งนั้นเลยนะคะ มันก็จะเก็บลำบากนะคะ หนิงก็เลยไม่ได้ขายนะคะ คือหนิงจะบอกว่ารสชาติเขาเนี่ย มันจะเหมือนตะเคอค่ะ ถ้าเพื่อนๆเคยกินตะเคอนะคะ มาดูข้างในกันนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ขนุนป่านะคะ รสชาติเขาจะเปรี้ยวค่ะ ส่วนกลิ่นก็จะเป็นกลิ่นออกเปรี้ยวๆนะคะ นี่นะคะ คือจะนิยมปลูกใช้ไม้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือขนุนป่านะคะ เนื้อเขาจะเป็นแบบนี้ยวงเขานะคะ อันนี้ก็จะเป็นเมล็ดด้านในนะคะ นี่นะคะ คือจะนิยมปลูกใช้ไม้นะคะ เพราะไม้ขนุนเนี่ย มันสีสวยนะคะ เป็นสีออกเหลืองนะคะ เนื้อไม้จะแข็งกว่าขนุนบ้านนะคะ อ่ะ ต่อมาจะพามาดูต้นมะหาดนะคะ คือเขาจะคู่กันค่ะ นี่คือต้นมะหาดนะคะ ส่วนอันนี้คือต้นขนุนป่านะคะ อ่ะ นี่มะหาดนะคะ อันนี้จะเป็นมะหาดพันธุ์ใหญ่นะคะ นี่ นะคะ อันนี้ก็สุกร่วงเต็มพื้นเลยนะคะ นี่แล้วหนิงจะให้ดู นี่นะคะ สุกเต็มเลย อันนี้คือลูกของเขานะคะ นี่ ลูกเขาก็จะใหญ่นะคะ แล้วใบเขาก็จะใหญ่กว่า คือมะหาดเนี่ยจะมี2สายพันธุ์นะคะ เท่าที่หนิงรู้นะคะ ก็คือจะมีพันธุ์ใบเล็ก ลูกก็จะเล็กนะคะ แล้วก็พันธุ์ใบใหญ่ลูกก็จะใหญ่อย่างนี้นะคะ มีใหญ่กว่านี้นะคะ แต่ว่า มันแหลกซะเยอะนะคะ เพราะมันร่วงลงมา สูงจัดนะคะ นี่ นะคะ ผิวเขาเนี่ยจะเรียบนะคะอ่ะดูเม็ดข้างในนะคะ เม็ดข้างในเป็นแบบนี้ รสชาติเปรี้ยวค่ะ เปรี้ยวอมหวานนะคะ ก็กินได้นะคะ นี่ นะคะ ก็คือถ่ายให้เพื่อนๆเห็นเลยนะคะว่าขนุนป่าก็คือขนุนป่านะคะ ส่วนมะหาดก็คือมะหาดนะคะ คือคนละอย่างนะคะ ต้นก็จะไม่เหมือนกันแล้วนะคะ แต่ว่าเป็นไม้ยืนต้นแบบนี้เหมือนกัน มะหาดเนี่ยเป็นไม้เนื้อแข็งนะคะ นี่นะคะ เนื้อไม้ก็จะออกเหลืองเหมือนกันนะคะ ไม้เนื้อแข็งมากนะคะ เหมาะสำหรับที่จะทำโครงสร้างนะคะเฟอร์นิเจอร์อะไรอย่างเงี้ย เขาจะเกิดคู่กันนะคะ นี่ นะคะ อันนี้ขนุนป่านะคะ ขนุนป่า นี่นะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นมะหาดนะคะ นี่เกิดคู่กันนะคะ อันนี้มะหาดใบใหญ่นะคะ ลูกใหญ่ใบก็จะใหญ่นะคะสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะคะ ก็ ติดต่อเข้ามาได้ที่เพจต้นกล้วยป่านะคะ หรือจะโทรนะคะ 092-392-6598 นะคะ หนิงค่ะ เบอร์โทรขึ้นไลน์นะคะ ไลน์หนิงชื่อหมูพะโล้นะคะ แอดเข้ามาได้นะคะ อันนี้ก็จะมีหลายต้นนะคะ มีขึ้นไปถึงข้างบนอีกนะคะ ก็จะเป็นขนุนป่ากับมะหาดนะคะ จะมีหลายต้นมากเลย ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ